สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Relax นะครับผม วันนี้ก็จะมานี่ครับ เรื่องของการแต่งกอไผ่นะครับผม คือวันนี้เราได้ทำการแต่งกอจนเสร็จแล้วเนาะ อันนี้ครับผม เนี่ยครับสังเกตได้ครับเราก็ตัดต้นที่ไม่อันนี้ออกแล้ว ที่เราไม่ต้องการออกเนาะก็เหลือ <coughs> วันนี้จะมาแนะนำเรื่องเนี่ยครับการมัดกอนะครับผมเนี่ยครับ ที่เราใช้เชือกเชือกเนี่ยครับล้างกอไว้เนี่ยครับผม ล้างเราทำไว้ทำไมเหรอก็ทำไว้เพื่อ ไม่ให้ต้นมันโยกเลย โยกครับผมเวลาลมพัด หรือมันเอ็นอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยครับตรงโคนเนี่ยครับมันจะ มันจะร้าวนะครับ ปกติถ้าโคนต้นที่สมบูรณ์เนี่ยหน่อก็จะออกได้ นะครับได้รอบๆกอเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดต้นเรามันเอียงไปทางใดทางหนึ่งแล้ว มันเกิดการร้าวที่รากเหง้ามันนะครับ ฝั่งที่มัน ร้าวเนี่ยมันก็จะไม่ออกหน่อครับมันก็จะออกไปหน่อเดียวผลผลิตเราก็จะหายไปเนาะครึ่งหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเลยก็จำเป็นที่จะต้อง ต้องมัดกอนะครับ อ่าซึ่งก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่ได้มัด เพราะว่าเรายังไม่ได้แต่งแต่งกอเนาะ ถ้ายังไม่ได้แต่งกิ่งก็จะเหมือนฝั่งทางนู้นครับนะครับหนาๆใบมันก็จะค้ำกันเนาะ เออมันก็ช่วยกันพยุงเอาไว้ไม่ให้มันล้มแต่ตอนนี้เราตัด แต่งกิ่งแล้วเนี่ยครับด้านบนเนี่ยครับมันก็จะไม่มีใบค้ำกันแล้ว ค้ำยันกันมันก็เลยจำเป็นต้องล้างไว้นะครับผม ไอ้ที่ผมทำไว้นี่ครับมีสองแบบนะครับผม อันนี้คือแบบ ล้อมรอบต้นเลยเนาะกับอีกแบบนึงเนี่ยครับมัดเป็น จุ่มเอาไว้นะครับเป็นเนี่ยครับเป็นกอกอคู่คู่อย่างเงี้ยนะครับ พอดีมี เขาเถียงกันนะครับสองกลุ่มเขาเถียงกัน ว่ามัดแบบไหนแบบนี้ดีกว่าแบบนั้นดีกว่าผมก็เลย พิสูจน์เลยนี่ครับเอามาทำทั้งคู่ ผลปรากฏออกมาว่าก็เนี่ยแหละครับ ไอ แบบเนี้ยจะดีกว่า แบบล้างทั้งกอเนี่ยครับเพราะว่ามันจะช่วยกันพยุงหมด ทั้งทั้งทุกต้นเลยในกอไผ่นะครับส่วนอันนี้มันก็แค่พยุงเฉพาะลำที่มันมัดอยู่อยู่ด้วยกันเนาะ ซึ่งถ้าเกิด ลำที่ล้างไว้ไม่แข็งแรงมันก็มีการเอียงได้เหมือนกันครับอย่างนั้นนะครับ เนี่ยครับพอมันเอียงก็พากันเอียงหมดเลยนะครับอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาล้างใหม่เนาะมัดใหม่ มัดแบบล้อมรอบใหม่เนาะ เพราะไม่เช่นนั้นมันก็จะล้มลงไปทำให้ แบบที่อธิบายไปครั้งที่แล้วอะคือว่ารากมันจะ แตกร้าวเนาะมันก็จะทำให้ผลผลิตมันไม่ออก ครับเนี่ยใครที่ว่าทำ ไม้ไผ่นอกฤดูแล้วมีการตัดแต่งกิ่งก็อย่าลืมมัด กอกันด้วยนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับมัดให้ดีคือมัดแบบนี้ แต่ถ้าให้ดีคือใช้เชือกที่ว่าแข็งแรงกว่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอย่างนี้อาจจะขาดเปื่อยก่อนได้นะครับ ครับยังไงก็วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผม